สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับในรายวิชานี้นะคะ เราก็อยู่กันในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเหมือนเดิม แล้วก็วันนี้เรายังอยู่กันในเรื่องของเอ่อเศษส่วนของพหุนามนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะทบทวนในเรื่องของการคูณเศษส่วนพหุนามนะคะ ที่เอ่อสามารถดึงตัวร่วมนะคะ สามารถใช้วิธีการดึงตัวร่วมได้ แล้วก็ที่สำคัญเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เรามีติดค้างแบบฝึกหัดกันไว้นิดหน่อย <laughs> และคาดว่านักเรียนน่าจะทำกันได้หลังจากที่คุณครูได้ดู เอ่อ สมุดจด เอกสารการจด กระดาษจด เออ คุณครูไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีนะลูกที่นักเรียนได้ส่งมานะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าทุกครั้งที่เรามีการบันทึกสมุดคุณครูก็จะมีคะแนนพิเศษให้ทุกครั้งนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปเฉลยแบบฝึกหัด ห้า ข้อนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมากันค่ะ อาจจะมาดูในข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง สาม เอ็กซ์ เศษ สาม เอ็กซ์ วาย ส่วนห้านะคะ คูณกับเศษ สอง เอ็กซ์ หารด้วย y นะคะ เรามาดูกันซิว่าเราจะทำอะไรกับเขาดี จริงๆข้อนี้เฉลยกันหมดแล้วนะเนี่ย ใช่ปะ อ่ะ เรามาดูข้อนี้หน่อยนะคะ มีอะไรที่สามารถตัดทอนกันได้คูณกันได้นักเรียนตัดทอนได้เลยนะคะ <coughs> เนื่องจากว่าเขาอยู่ในรูปของการคูณแล้วก็การหารนะคะ อะไรตัดได้ตัดเลย y ถูกไหม ตัดกับ y ใช่ปะคะ เอ่อ สองคูณสาม ใครอย่าตอบว่าสองคูณสามเป็นห้าแล้วตัดห้านะ มีเรื่องนะ ไม่ได้นะคะ สองคูณสามเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน สองคูณสามเป็นหก ถูกไหมคะ ตัวเศษตอนนี้เหลือ x กับ x กลายเป็น x ยกกำลังสอง หารด้วยห้า อันนี้คือข้อที่หนึ่งปะจ๊ะ ต่อไปไปดูข้อที่สอง ข้อที่สอง ตอนนี้เราทำอะไรเขาได้บ้าง ดึงตัวร่วมได้หรือไม่ หรือทำอะไรดี เอ่อ หก เอ็กซ์ <coughs> ขออภัย หก เอ็กซ์ ทำอะไรได้บ้าง หก เกิดจากอะไรคะ สองคูณสาม ใช่ป่ะ เออ ครูจะดึงทำไม ทำไมครูต้องดึง นักเรียนสังเกตง่ายๆ เนื่องจากว่าตัวส่วนเนี่ยมันมีเลขสอง ถูกป่ะคะ ถ้าเราดึงมาไว้ก่อนเราสามารถตัดทอนเขาได้นะคะ คูณกับ x <coughs> ลบสาม ขออภัยในความกระแอมนะคะลูก ข้างล่างค่ะ สาม เอ็กซ์ เอ่อ ลบเก้า ดึงอะไรออกมาได้จ้ะ ดึงสามเนาะ เดี๋ยววงเล็บก็จะเหลือเป็น x ลบสาม ถูกไหมคะ แล้วก็คูณกับสอง ได้หน้าตาแบบนี้เรามาตัดทอนกันซิจ้ะว่ามันได้อะไร สอง ตัดกับสอง ถูกปะคะ x ลบสาม ตัดกับ x ลบสาม อ่า เหลือ เหลือ สาม เอ็กซ์ กับ x ตัดสาม ตัดสาม เหลืออะไรคะข้อนี้ ตาย ตาย ตัดมาตั้งนานเหลือแค่ x เองนะคะ โอเคเนาะ ต่อไปไปดูข้อที่สามนะคะ สาม เอ็กซ์ บวก x ค่ะ หารด้วย x ลบหนึ่ง คูณกับ x ยกกำลังสอง ลบด้วย x หารด้วย x บวกหนึ่ง อ่ะมามาดึงตัวเศษก่อน ตัวเศษ สาม เอ็กซ์ บวกกับ x ดึงอะไรออกมาได้คะลูก ดึง x ถูกปะในวงเล็บก็จะเหลือเป็น สาม ถูกปะ ถูกสิครู สามบวกหนึ่งถูกไหมคะ สาม x กับ x เออทำเขวทำเขวเองละ คูณกับ x ยกกำลังสอง <coughs> x ยกกำลังสองลบ x ดึงอะไรออกมาได้คะดึง x ออกมาได้ในวงเล็บเหลือ เหลืออะไรจ๊ะ x ถูกปะลบหนึ่ง ทั้งหมดนี้ <coughs> หารด้วย x ลบหนึ่ง คูณกับ x บวกหนึ่ง ตัดทอนได้ไหมมีอะไรตัดทอนได้บ้าง x ลบหนึ่งกับ x ลบหนึ่งถูกปะคะ <coughs> เอ๊ะวันนี้เป็นอะไรเนี่ยกับแอมบ่อยจัง ถูกไหมถูกไหมถูกสิเนาะ ข้างบนเหลืออะไรคะ อืม x กำลังสองถูกปะ x กับ x เนาะ สี่ สี่เออสามบวกหนึ่งกลายเป็นสี่ถูกปะจ๊ะเอาไว้ข้างหน้าเนาะ ถูกไหมถูกไหมหารด้วย x บวกหนึ่ง โอเค ตามนี้นะคะ ไปดูต่อในข้อที่สี่ ไปดูต่อในข้อที่สี่นะคะ แปด x ยกกำลังสองหารด้วย สาม x บวกเก้านะคะ คูณกับ x บวกสามหารด้วย สอง x มาซิทำอะไรได้บ้างมาซิมาซิอ่ะมา แปด x กำลังสองกับ สอง x มันมีแนวโน้มว่ามันจะทำอะไรกันได้ถูกไหมคะนักเรียน เราดึงอะไรออกมาดี ดึงสองดีไหม ดึงสองใช่ป่ะข้างในก็จะเหลือเป็นอะไรคะ สี่ x กำลังสองถูกไหม เออ วงเล็บหลังก็เป็น x บวกสามอ่ะติดไว้ก่อนทั้งหมดหารด้วย สาม x บวกเก้าดึงอะไรออกมาได้คะดึงสามออกมาได้ในวงเล็บเหลือ x บวกสาม คูณกับ สอง x หันแน่มีอะไรตัดได้จ๊ะ มีอะไรตัดได้จ๊ะอ่าอันนี้ ถูกไหมคะ มีอะไรอีกสองกับสองถูกปะจ๊ะ x ตัวนี้กับ x ตัวนี้ก็เหลือ x ถูกไหมคะข้างบนก็จะเหลือเป็น สี่ x หารด้วยสาม ไม่ยากเนาะง่ายจังเลยอะ ไปต่อข้อที่ห้า <coughs> ไปต่อข้อที่ห้านะจ๊ะ x กำลังสองหารด้วย สอง x บวกสามค่ะคูณกับ หก x กำลังสองบวก เก้า x หารด้วย สี่ x กำลังสามนะจ๊ะ x กำลังสองจ้า วงเล็บหลังดึงอะไรออกมาได้จ๊ะ หก x กำลังสองบวกเก้าดึงสามได้ดึง x ได้ในวงเล็บเหลือ x บวก <coughs> สาม อืมครูก็มั่ว ตกสองใช่ไหมเออถูกปะลองทวนซิสาม สอง หก หก x กำลังสอง สาม สาม เก้า x อ่ะโอเคหารด้วย สอง x บวกด้วยสามจ้า คูณกับ สี่ x กำลังสามจ้า ตัดอะไรได้บ้างสิ x กำลังสองกับ x กำลังหนึ่งอ่ะ ขอโทษ ตึชตึชเปลี่ยนสีให้หน่อย เดี๋ยวนักเรียนเมาตามครู x กำลังสองกับ x กำลังหนึ่งกลายเป็น x กำลังสามตัดกันได้ ถูกปะจ๊ะ อ่า สอง x บวกสามกับ สอง x บวกสาม เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเศษสามส่วนสี่จ้า อะแคปหน้าจอไว้สำหรับใครที่ทำผิด เอ่อ ถึงแม้จะส่งมาแล้วนะคะ คุณนักเรียนก็ เอ่อ แก้ไว้ใน ในสมุดเนาะ เพื่อให้เราแบบได้เอาไว้อ่านทบทวนนะคะ ก่อนที่เราจะมาเจอกันในช่วงสอบนะคะ โอเคเนาะ ห้าข้อนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปกันต่อค่ะ ไปเรื่องของการหารนะคะ เศษส่วนของพหุนามนะคะ มาต่อกันด้วยเรื่องของการหารเศษส่วนของพหุนามนะคะ เอ่อ คูณกับหารจะเล่าให้ฟังก่อนว่ามันไม่ได้ต่างกันเยอะ มันเปลี่ยนกันตรงแค่เครื่องหมาย แล้วก็เหมือนการคูณหาร การหารด้วยเศษส่วนซ้อนเศษส่วนนะคะนักเรียน เราจะเปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ จากนั้นเราก็กลับตัวที่นำมาหารนะคะ ก็คือกลับเศษกลับส่วนแค่นั้นเองนะคะ นักเรียนดูนิยามตรงนี้เนาะ เอ่อ เมื่อมี P Q R และ S เป็นพหุนาม โดยที่ Q ไม่เท่ากับศูนย์ และ R ไม่เท่ากับศูนย์ เรื่องนี้เราคุยกันไปหลายรอบแล้วเนาะ ว่าทำไม Q กับ R ที่ ที่จะทำเป็นตัวเศษอะค่ะ สองตัวเนี้ย นักเรียนดูเมาส์ตามนะลูก จะต้องไม่เป็นศูนย์ และ S ต้องไม่เท่ากับศูนย์ด้วยนะคะ จะได้ว่า P หารด้วย Q หารด้วย R หารด้วย S เอาใหม่ เศษ P ส่วน Q หารด้วยเศษ R ส่วน S นะคะ จะเท่ากับ P นักเรียนสังเกตเห็นปะ เศษ P ส่วน Q เนี่ยเหมือนเดิม แต่เราเปลี่ยนอะไร เป็นเครื่องหมายหารตรงนี้เนาะ เปลี่ยนจากหารเป็นคูณนะคะ แล้วเราก็กลับเศษ กลับส่วนจาก R ส่วน S เป็น S ส่วน R แค่นี้เองค่ะ อย่างที่ เอ่อ คุณครูได้บอกนะ เราย้อนกลับไปกันนิดนึงว่าทำไม Q กับ R เนี่ยต้องไม่เป็นศูนย์ เพราะว่าตามนิยามของ เอ่อ เศษส่วนเนี่ย ถ้าเมื่อไรที่ตัวส่วนหรือตัวที่อยู่ข้างล่างเป็นศูนย์นะคะ มันจะทำให้เราทำไม หาค่า หาค่าไม่ได้นะคะ หาค่าไม่ได้ มันจะไม่มีคำตอบนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นข้อกำหนดของเราก็คือว่าตัวที่เป็นตัวส่วน <laughs> ต้องไม่เป็นศูนย์นะคะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะจ๊ะ ตัวอย่างที่หนึ่งอ๋อ ขออนุญาตซูมนะคะ อ่า จงหารเศษ สาม x ส่วนสี่นะคะ หารด้วย สิบห้า x กำลังสอง ส่วน สิบหก ขั้นแรก เมื่อเขาใช้คำว่าหารด้วย เราก็ตั้งหารแบบนี้เนาะ จากนั้นเราก็เปลี่ยนหารเป็นคูณ นักเรียนจะใช้ เอ่อ วงเล็บ เครื่องหมายคูณนะคะ ลูกทวนนะ เครื่องหมายคูณมีทั้งจุดที่ใช้ได้ มีทั้งเครื่องหมาย เศษส่วนที่ใช้ได้ถูกไหมคะมีทั้งเครื่องหมายหารที่ใช้ วงเล็บครูไปหารทำไมเนี่ย ครูใช้วงเล็บ ก็ได้เช่นเดียวกันถูกไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้เราใช้จุดธรรมดาเนาะแล้วเราก็กลับเศษกลับส่วนตัวหน้าหรือตัวตั้งเนี่ยยังคงไว้เหมือนเดิมก็คือเศษ สาม เอ็กซ์ ส่วนสี่นะตั้งไว้เหมือนเดิมเปลี่ยนหารตรงนี้เป็นเครื่องหมายคูณจุดวงเล็บได้หมดเลยแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษนะคะก็คือ สิบห้า เอ็กซ์ กำลังสองหารด้วยสิบหกเป็น สิบหกหารด้วย สิบห้า เอ็กซ์ ส่วนสอง ข้อนี้ทำไมถึงเท่ากับเศษสี่ส่วนห้าไหนซิไหนซิ อืมเอ่อเนื่องจากว่าด้วยความที่ว่าด้วยความที่ว่าพอเรากลับเสร็จใช่ไหมคะนักเรียนสี่ตัดกับสิบหก สี่เท่าไหร่สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหกอ่ะครูก็มาท่องสูตรคูณให้ลูกฟัง ถูกป่ะจ๊ะ ข้างล่างล่ะคะข้างล่างข้างล่างมีคูณ x ถูกป่ะกับคูณ x กำลังสองเพราะฉะนั้นตรงนี้เหลือคูณ x ทันป่ะจ๊ะ มีอะไรอีกสาม หนึ่ง สาม สาม ห้า สิบห้าเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเศษสี่ส่วน ห้า x นั่นไงคุณครูลืมเติมคุณครูขออภัยนะคะลูก ตามนี้นะจ๊ะ ได้แล้วเนาะ ได้แล้วเนาะอ่ะปะเราไปกันต่อในตัวอย่างที่สองนะคะตัวอย่างที่สองเขาบอกว่า อันนี้เป็นตัวอย่างที่หนึ่งแล้วกันเนาะ เดี๋ยวลูกจะงงว่าคุณครูเอาหมายเลขข้อมาจากไหนคุณครูมโนอ่ะตัวอย่างที่สองนะคะจงหารเศษสองส่วน x ด้วย เศษ สอง เอ็กซ์ ลบหกหารด้วย x นะคะขั้นแรกเรามาแปลงเขาสนิสหน่อยสนิสหน่อยนะคะ เศษสองส่วน x นะครูเปลี่ยนเลยได้ไหม เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะกลับเศษกับส่วน กันนักเรียนงงจะทำอย่างไรดีคุณครูใส่วงเล็บแล้วกันเนาะกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษก็จะเป็นเศษ x ส่วน สอง เอ็กซ์ ลบหก โอเคไหมจ๊ะมันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ เท่ากับ มีอะไรทำอะไรได้บ้างอ่ะขั้นแรกดูก่อนเนาะข้างบนมันจะเป็นสองกับ x ถูกป่ะคะ ข้างล่างมันจะเป็น x ถูกไหมทีนี้ i สอง เอ็กซ์ ลบหกเนี่ยค่ะเราสามารถใช้วิธีการดึงตัวร่วมเขาออกมาได้ มีสองร่วมกันถูกป่ะจ๊ะในวงเล็บเหลืออะไรคะ x แล้วก็ทำไมเอ่ยลบสาม ถูกไหมถูกไหมอ่ะโอเคอะไรตัดได้ตัดจ้า ตัดใจไม่ให้รักเธอฮิวอ่ะไม่เล่น สองตัดสอง x ตัด x เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ x ลบสามอ่ะใครตอบ x ลบสามตีปากตัวเองไปหนึ่งทีข้างบนถึงแม้จะถูกตัดไปหมดแล้วแต่ข้างบนไม่ได้แปลว่ามันคือศูนย์แต่มันคืออะไรคะมันคือหนึ่งเพราะฉะนั้นเอ๊ะครูไปปากกาพาสเทลเฉยเลยลูกเศษหนึ่งส่วนอะไรคะ x ลบสามวิตายปากกาสีตะมุตะมิมาก ถูกไหมจ๊ะ อย่าลืมนะ ใครตอบ x ลบสามเฉยๆ ตีปากตัวเองเป็นหนึ่งทีนะ ผิดนะ อย่าลืมว่าตัวเศษข้างบนเนี่ยถึงแม้จะถูกตัดทอนไปแล้ว แต่เขาไม่ใช่ศูนย์นะลูก เขาเป็นอะไร เป็นหนึ่ง ถูกปะจ๊ะ โอเค ต่อไปไปดูตัวอย่างข้อที่สามนะคะ ตัวอย่างข้อที่สาม เอ่อ เศษ y ยกกำลังสี่หารด้วย สี่ y บวกแปด อ่ะ คุณครูตั้งไว้เลย y ยกกำลังสี่หารด้วย สี่ y บวกแปด เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ y กำลังสองหารด้วย เจ็ด y บวกสิบสี่ แล้วก็เอากลับเศษกลับส่วนไปเป็น เจ็ด y บวกสิบสี่ ไม่เอาอ่ะ ไม่สวย เอ๊ะ วันนี้เป็นอะไรกับสีปากกาดูจะพาสเทลมากๆ นักเรียนจะเวียนหัวกับครูนิดหน่อยนะคะลูก อ่ะ ก็จะเป็นอะไรคะ เจ็ด y บวกสิบสี่ นะจ๊ะ หารด้วย y ยกกำลังสอง ไปจ้า ไปจ้า เอ๊ะ เขียนตัวใหญ่ไปไหนเนี่ย แล้วได้จะเขียนตัวใหญ่ไปไหนคะ เออ ดู ดูคุณครู วันนี้คุณครูมีเวลาว่างเล่นกับปากกา <laughs> ขออภัยค่ะ อ่ะ ไป ไปตัดกันหน่อย ไปตัดกันหน่อยนะจ๊ะ อันนี้เป็นอะไรคะ y กำลังสี่ เราดึงตัวร่วมก้อนนี้กันค่ะลูก ก็เป็น เจ็ด ถูกปะ วงเล็บ y บวกสอง ทั้งหมดนี้หารด้วยข้างล่าง สี่ y อ่า บวกแปด ดึงอะไรออกมาได้ ดึงสี่ออกมาได้ ถูกปะจ๊ะ ในวงเล็บเหลือ y บวกสอง ถูกไหม แล้วก็ y กำลังสอง เออ ส้มแปรดมาเลย อ่ะ ไปต่อจ้า อะไรตัดกันได้บ้าง y กำลังสองกับ y กำลังสี่ เหลืออะไรคะ y กำลังสอง คุณครูจะเขียนตัวใหญ่ไปไหน ลูกต้องตั้งใจอ่านดีๆนะ y บวกสองกับ y บวกสอง ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวเศษข้างบนเหลือ เจ็ด y กำลังสอง หารด้วย สี่ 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 เอ็กโคมาเองจ้า ไม่มีใครทำให้ก็ทำเองนะจ๊ะ โอเคเนาะ สำหรับในหน้านี้นะคะ มาดูหน้าสุดท้ายของวันนี้แต่มีห้าข้อย่อยๆ น่ารักกรุบกริบกรุบกริบ ห้าข้อนี้เรามาแบ่งกันทำไหมนักเรียน เรามาแบ่งกันทำดีกว่าเนาะ อ่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวครูจะช่วย และใช้คำว่าช่วย กึ่งกึ่งอธิบายและเฉลยแบบฝึกหัดไปด้วยในตัว หรือถ้าตรงเนี้ยใครบอกว่าไม่สบายใจเลยอ่ะ ครูจะมาเฉลยให้หนูทำไม หนูอยากทำเอง หนูอยากทำเอง นักเรียนหยุดวิดีโอไว้ตรงนี้เลยค่ะ หยุดกึกไว้เลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมารอเฉลยกันคาบหน้านะคะ แต่ถ้าใครบอกว่าครูไปต่อเลย หนูจะรอลอก เอาไม่ใช่ <laughs> หนูจะรอ หนูจะรอฟัง เออ หนูจะรอฟัง ไปต่อกันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูเฉลยต่อให้ก่อนสัก หนึ่ง สอง สาม ข้อ ตามเวลาเนาะ แล้วเดี๋ยวข้อสี่ข้อห้า ลูกไปทำเองนะคะ โอเคเนาะ เราไปดูที่ข้อหนึ่ง เราไปดูกันที่ข้อหนึ่งก่อนนะจ๊ะ สาม เอ ส่วนเจ็ดนะจ๊ะ ก็อ้ามพาย เออ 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 วันนี้เป็นอะไรอะ มือเขียนปากกาแบบไม่นิ่งเลยค่ะ ไม่นิ่งเลย คุณครูพยายามอยู่นะลูก สาม เอ คุณครูก็แก่แล้วเนาะ ปากกามันก็แบบจะสั่นเครือบ้างเล็กน้อย เปลี่ยนหารเป็นคูณ ถูกไหมคะ กลับเศษเป็นส่วน กลับส่วนเป็นเศษนะจ๊ะ สิบแปด a กำลังสอง b เนาะ มาซิ มาซิ อะไรตัดอะไรยังไงได้บ้างซิ เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ใช่ปะจ๊ะ สิบแปดกับสามทำอะไรได้บ้าง อืม สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า สามหกสิบแปด ท่องสูตรคูณให้นักเรียนฟัง ดีไหม มีอะไรอีกซิ ตัดขั้นแรกเสร็จไปแล้ว มันยังตัดได้อีกนะคะคุณครู สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสองหก นี่ มีอะไรตัดได้อีกอะขยันตัดมากเลย A กับ A กำลังสองเหลือ A ถูกไหมจ๊ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัวเศษเหลืออะไรบ้างเนี่ย อย่าตอบว่าไม่เหลือนะ ใครตอบไม่เหลือตีปากตัวเองไปหนึ่งทีนะ เหลืออะไรคะลูก เหลือหนึ่งถูกไหมคะ ตัวส่วนเหลือ เจ็ดหมดหกอ่าเหลือสอง A B ถูกไหม เลขสองทำไมไม่งามเลยครู สอง A B โอเคนะจ๊ะ สำหรับข้อที่หนึ่งต่อไปไปดูข้อที่สอง ข้อที่สอง ห้า เอ็กซ์ หารด้วยแปดค่ะ คูณกับ ยี่สิบ เอ็กซ์ กำลังสอง y หารด้วยสามสิบสอง ตั้งไว้ก่อนเนาะ ตึ๊ดตึ๊ด ห้า เอ็กซ์ หารด้วยแปด เปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะ กับเศษเป็นส่วน เอ้า กับเศษเป็นส่วน กับส่วนเป็นเศษ วันนี้เหมือนครูจะดีดๆไงไม่รู้เนาะ โอเคนะจ๊ะ ไปต่อไปต่อเราทำอะไรอย่างไรได้บ้างสิ อ่า มีอะไรตัดได้ตัดเลยค่ะ ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ห้าสามสิบห้า ห้าสี่ยี่สิบ นี่ไงไม่ต้องสุดคูณให้นักเรียนฟัง อันนี้ x กับคูณนะคะ เห็นไหมนี่ที่ครูไม่ชอบ พี่ครูไม่ชอบเขียนเครื่องหมายคูณ เพราะว่ามันเหมือน x ค่ะ อันนี้ x ถูกปะคะ กับ x กำลังสองเหลือ x ถูกปะจ๊ะ y ตัด y เหลือหนึ่ง โอเคนะจ๊ะ มีอะไรที่หารกันได้อีก ติ๊กตอก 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 อ่ะ แปดสิ แปดหนึ่ง แปด แปดสอง สิบหก แปดสาม ยี่สิบสี่ แปดสี่ สามสิบสอง แต่เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เรายังเห็นว่า เรายังเห็นว่ามีสีนี่ เห็นปะจ๊ะ มีสีนี่ โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ ใครตอบ x เฉยๆ ตีปากตัวเองไปหนึ่งทีนะ ตัวเศษเราเหลือหนึ่ง ถูกปะจ๊ะ ตัวส่วนเราเหลือ x โอเค อีกหนึ่งข้อ อีกหนึ่งข้อ เฉลยให้อีกหนึ่งข้อ x กำลังสองค่ะ หารด้วย สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งนะจ๊ะ เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน กลับส่วนเป็นเศษนะจ๊ะ ทำไอ้หยังได้บ้าง ข้อนี้ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่ะ เรามาดึงตัวร่วมมันก่อน ตัวเศษเนี่ย x กำลังสองทำอะไรไม่ได้ถูกป่ะจ๊ะ หก x ลบสาม เราดึงอะไรออกมาได้คะนักเรียน เราดึงสามได้ถูกปะ ในวงเล็บก็จะเหลือเป็น สอง x ลบหนึ่ง ทั้งหมดนี้ถูกหารด้วย สอง x ลบหนึ่ง กับ x ยกกำลังห้า ตัดอะไรได้บ้างตัดเลยจะตัดเลย สอง x ลบหนึ่ง สอง x ลบหนึ่ง ถูกไหมคะ x กำลังสองกับ x กำลังห้าเหลือ x กำลังสามนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ ข้อนี้เราจะตอบว่าเศษสามส่วน x ยกกำลังสามแท้แน่เสร็จแล้วสามข้อ เฉลยให้แล้ว แต่บางคนบอกว่าไม่ได้ครูเมื่อกี้เนี่ยหนูทำเองหมดเลยนะ เก่งมาก เรามาทวนคำตอบกัน เอาไว้ทวนคำตอบ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมีแบบฝึกหัดที่นักเรียนจะต้องส่งในวันนี้ วันนี้นะ สองข้อก็คือข้อที่สี่นะคะ โจทย์ว่า อ่า x ยกกำลังสองหารด้วย เศษสอง อืม ส่วน สอง เอ ลบหนึ่ง หารกับ a ยกกำลังห้าหารด้วย หก a ลบสาม เป็นหารเป็นคูณถูกปะกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษส่วนข้อห้านะคะ สาม x กำลังสองลบ สาม x หารด้วย x บวก สี่ y หารด้วย x ลบหนึ่ง หารด้วย สอง x บวก แปด y เปลี่ยนหารตรงนี้เป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษนะจ๊ะ วันนี้กันบ้านมีแค่สองข้อนะคะ ฝากไว้ให้ทำแล้วก็ฝากไว้ให้คิดแล้วก็ฝากไว้ให้ส่งด้วยนะจ๊ะ สำหรับชั่วโมงนี้ฝากไว้เท่านี้จ้า สวัสดีครับ